สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องแก๊สน้องกาย
เออไปไหนกันคะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปญี่ปุ่นค่ะ
ไป Japan เหรอคะโอ้ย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  Japan เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปทำอะไรที่ Japan คะ
เราจะไป
ฝากตุ๊กตา
อู้ จะไป ไปเล่นหิมะค่ะ
ไปเล่นหิมะเหรอคะ
ใช่
ไปที่ไหนคะเมืองอะไรคะ
ไปฮอกไกโดค่ะ
ฮอกไกโดอุ้ยแฟนเดย์เหรอฮะแฟนเดย์
ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เราจะไปที่โทมามุ
อ๋อโทมาหมูเหรอคะโทมาหมูคืออะไรครับไก
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะโทมาหมูคืออะไรครับกายไม่รู้ค่ะโทมาหมูคืออะไรครับหมา
ไม่รู้เหมือนกันก็ป๊าป๊าพูดแค่โทมาหมูป๊าไม่เคยอธิบายหมาม้าเลย
เอา เอาเหรอ โดนหลอกแล้วบ้างเนี่ยอ่ะ
มามู
อ่ะไปไปเช็คอินก่อนแล้วกัน
ใช่ วันนี้เราบินกับสายการบิน
ตามไปเที่ยวเลยนะเออ
ANA
ANA All Nippon Airways ค่ะอ่ะไปเลยค่ะ
Airways นะคะกายลงมาครับ เดี๋ยวตกลง
กายลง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 เออ
อ้าวเมื่อยจังเลย
<laughs> เมื่อยจังเลย
นั่งก่อน
เอออ่ะไปไปไปอ่ะไปไปเช็คอินค่ะเออ
พอมาหมู
เออโทรมาหมูเหรอไม่ใช่โทรมาหมู
เกสเราหูฟังเกสตอนนี้เรามาเข้าเล้าค่ะ King Power
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราเต็มค่ะ
เออ
เดี๋ยวเข้าไปดู
ดูซิเราจะได้นั่งไหมคะอ่าไปก่อนเลย
เก้าอี้ดนตรีค่ะ
ไปที่ดนตรีอ่ะเพลงหยุดเมื่อไหร่นั่งนี่เหรอ
ค่ะมา
ใช่ไหม
มีเพลงให้ด้วยนะ
<laughs>
หนูจะได้ลงไปเล่นกับเขาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรกิน
ในห้องรับรองมีอะไรกินบ้างนะ
ใช่
อ่ามีอะไรครับ
ตรงนี้เป็น
ของ King Power นี่
ซุปบรอกโคลีค่ะ
เข้าได้ทุกคนไหมครับของ King Power
ไม่ค่ะต้องมีบัตรสมาชิกเท่านั้น
อ๋อต้องหน้าตาดีหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะอ๋อ
ต้องซื้อของเยอะๆ ซื้อของเยอะๆก็ได้เป็นสมาชิกเยอะๆจริงๆเขามีห้องสองระดับนะคะ
อ๋อ แล้วแม่แม่แอนซื้อเยอะไหมคะ
เมื่อก่อนซื้อเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เพลาลง
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์แล้ว
นี่มีสลัด นี่มีสลัดค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นห้องแบบดีใช่ไหมห้อง
แพลตินัม
ห้องแพลทินัมนะ
ใช่ค่ะ
นี่มี
มีไส้กรอก
มี
มีพาย
มีพายนะคะอ๋อมีแซนด์วิช
มีแซนด์วิชมีเค้กค่ะ
อ๋อ
มีแบบว่าพวก
เวเฟอร์ค่ะอ่ามีน้ำอะไรบ้างครับหมอ
เวเฟอร์ค่ะ มีน้ำผลไม้ น้ำบีทรูทน้ำส้มฝรั่ง
น้ำอะไรครับน้ำอะไรครับกายกินน้ำอะไรดินี่น้ำผลผลไม้
ใช่ค่ะ ชากาแฟ
โอ้น้ำอัดลมนี่กินได้ทุกอย่างเลยเหรอหมา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีชีสด้วยค่ะบาง
โอเคค่ะเดี๋ยวไปนั่งกินกันตักก่อน
ไส้กรอกที่นี่อร่อย
เผ็ดมากเลยบาร์คิวหมู
มันเป็นไส้กรอกพริกสดอะไรสักอย่างแล้วก็มีไส้กรอกหมูกระเทียม
อืมค่ะเผ็ดค่ะ เกสกินอะไรครับเกสเอาอะไรเลยครับ
เอาเบคอน
เบคอนเหรอครับ
โทษนะคะอาหารร้อนมีอะไรบ้าง
อาหารร้อนตอนนี้จะมีเป็นซุปบรอกโคลีค่ะ
ที่เห็นแต่ข้าวต้ม
ข้าวต้มหมดแล้วค่ะลูกค้าเหลือหนึ่งที่สุดท้ายเสิร์ฟไปแล้วค่ะ
อดอดเลยอดเลย
เลย เด็กกินอะไรล่ะเนี่ย
<laughs> อร่อยไหมฮะ อ๋อมีโต๊ะแล้วค่ะมานั่ง อ่าย้ายโต๊ะไปค่ะ ย้าย ย้ายแล้ว ย้ายแล้วเขาไม่ย้ายไปนู่นแล้ว
เอ้า
อืมหิ้วกระเป๋าไป
นั่งเก้าอี้หนึ่งของคนเหมือนกัน
อ๋อ
ร้านจะปิด
กี่โมงแล้วคะ
เที่ยงคืนแล้วล่ะ
<laughs> กายเป็นไงคะง่วงยังครับ
สลืมสลือกันหมดแล้วเนี่ย
ฮะ สลืมสลือหมดเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
เดินแบบว่าวิญญาณออกจากร่างกันหมดแล้ว
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าเครื่องแล้วนะคะ
ไปเข้าเครื่อง ANA แล้วค่ะ
คนที่
ไปเด็กๆเบอร์อะไรครับหมอมา
ยี่สิบเอ็ดค่ะไม่รู้อยู่ฝั่งไหนอะเดินมั่วไปก่อน
โอเคค่ะ
ลองเล็ก
ไหนคะอันไหนคะ
ยี่สิบค่ะ
อ๋อยี่สิบโอเค
ยี่สิบเอ็ด
อ่าไปนั่งเลยค่ะ
D F G
อันไหนคะ
D F G นี่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ของว่าไปยี่สิบ C นี่
อ๋อเอาแล้วป๊าป๊าตรงนี้
ใช่อ่ะ
อ่ะเก็บของเขาเลย เอ้ยเดี๋ยวเจอกันที่ญี่ปุ่นนะจุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย